อุ๊ยไม่ต้องสอนอันนี้สักหน่อย ไม่จะไม่สอนแล้ว คุณครูจะตีเอา คุณครูจะตีไม่เอา ไม่ซักผ้าเนี่ย คุณครูจะตีฉันแน่ๆเลย แน่ๆเลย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 
เอาออกจากไม้แขวนดีๆสิคะลูก ไม่ขยุ่มไปอย่างนั้น
แม่ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ไม่เอา ไม่ทำอะไรนั่นน่ะ
อันนี้ชุดพองพองหนูก็ต้องแขวนสิคะลูก
ไม่เอาค่ะ ทำไมล่ะคะ
อ่ะ จะช่วยไม่ใช่เหรอคะ
ช่วย
เอาออกจากไม้แขวนไงคะ
ดาดา
เอาผ้าขึ้นไปข้างบนสิคะลูก เดี๋ยวคันลงพื้นอ่ะ ใครบอกจะช่วยแม่เนี่ยไหนบอกว่าจะช่วยแกะไง หืม
เก๋เนี่ยคนเนี้ยเก๋เนี่ย มันเก็บไม่ได้เนี่ย
เอาก็แกะอันที่แกะได้สิคะ แกะอันที่แกะหนูที่หนูแกะได้ค่ะลูก อันที่หนูแกะไม่ได้เดี๋ยวแม่ทำเอง
เนี่ยอันนี้เก็บไม่ได้เนี่ย
อ่าค่ะ ก็วางไว้
ก็วางไว้อยู่
เถียงทุกคำเนี่ย
แม่เสียสักคำแหละ แม่เสียทุกคำเลยเด็ก เสียทุกคำเลย อันนี้เอาไว้ใส่ถุง ว้าว
ช่วยได้ดีไม่เท่าไหร่หรอกนะเราอะ
มีมีความใจมากเลยอ่ะ มีความใจมาก เฮ้ย ถ้ากันเอาไว้เก็บเนี่ย ดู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  ดู นะคะ ค่ะค่ะค่ะ ทำด้วยทำข้าวด้วยเอาครับ เอากี่บาทคะ เอ๊ะ เอาดูดิ
ไม่ช่วยแล้วใช่ไหมคะ
ช่วยดิ ปิดฝาก้น
ไม่ช่วยแม่แล้วใช่ไหมคะ
ช่วยทำไมจะไม่ช่วยนะคะแม่
เดี๋ยวแม่จะเอาออกจากไม้แขวนหมดทุกตัวแล้วค่ะลูก
มีจะไม่ช่วยแล้วค่ะแม่ มีมีจะเกาะเลย แม่คะที่ใครแค่ มีมีคำใจมากเลยแม่ไอ้ก็มีคำใจมาก เราชอบใจ เรื่องนี้